สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Thai Beast วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังสายพันธุ์ใหม่ของไทย 2026T56 Thailand Tank รถถังสมรรถนะสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่ และเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าจับตามองที่สุดของกองทัพไทยในปี 2026 นี้ หลายคนอาจสงสัยว่า 2026T56 มันแตกต่างจากรุ่นก่อนก่อนอย่างไรบ้างวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดแบบจัดเต็ม ทั้งด้านดีไซน์อาวุธระบบควบคุมไปจนถึงขุมพลังขับเคลื่อนว่ามีอะไรใหม่บ้างบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2026T56 ถูกออกแบบให้มีลักษณะที่ดุดันแข็งแรงแต่คล่องตัวมากขึ้นตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตเกรดพิเศษ ที่มีน้ำหนักเบากว่าเหล็กกล้าแต่แข็งแรงทนทานกว่าหลายเท่า ลดแรงระเบิดจากกับระเบิดและจรวดต่อต้านรถถังได้ดีขึ้น ในส่วนของป้อมปืนหลักมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร Smoothbore Cannon รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับกระสุนเจาะเกราะและกระสุนอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบปล่อยควันป้องกันอินฟราเรด และระบบยิงจรวดต่อต้านอากาศยานระยะใกล้อีกด้วย ขุมพลังใต้ฝาก็ไม่ธรรมดา 2026T56 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ 1,500 แรงม้ารองรับการทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งในพื้นที่ขรุขระได้อย่างเสถียร พร้อมระบบช่วงล่างไฮดรอลิกที่ปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถได้ตามสภาพภูมิประเทศ อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือระบบควบคุมการยิงแบบอัจฉริยะติดตั้งกล้องตรวจจับภาพความร้อนและระบบเรดาร์ 360 องศาทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายและยิงตอบโต้ได้ภายในเสี้ยววินาที ทั้งกลางวันและกลางคืน สำหรับลูกเรือในรถถัง 2026T56 จะมีทั้งหมด 3 นายประกอบไปด้วยผู้บังคับการพลปืนและพลขับห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความปลอดภัยสูง พร้อมเก้าอี้ลดแรงกระแทกและระบบปรับอากาศครบครัน นอกจากนี้ 2026T56 ยังรองรับระบบควบคุมจากระยะไกล Remote Control Mode และระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมทำให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างหน่วยรบได้แบบเรียลไทม์ บอกเลยว่ารถถังคันนี้ไม่ได้มีดีแค่สมรรถนะเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของไทยในตอนนี้ และเตรียมถูกนำไปประจำการในหน่วยรบพิเศษภาคตะวันออกและชายแดนใต้เร็วๆนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากให้ผมรีวิวเจาะลึกเจ้า 2026T56 Thailand Tank แบบลงรายละเอียดอีกไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธภายใน การทดสอบสมรรถนะจริง หรือสนามฝึกซ้อมฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai Beast ไว้ด้วยนะครับผมจะพาไปดูของโหดๆแบบนี้อีกเพียบสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ